สวัสดีครับทุกคนผมเซฟจาก BTV Thailand ครับ ทุกคนยังเสียดายที่พลาดโอกาสรวยกับกระแส pump.fun อยู่หรือเปล่าครับ ตอนนี้กระแสเหรียญมีมเริ่มแผ่วลงแล้วครับ แพลตฟอร์มหลายแห่งก็มียอดใช้งานลดลงทำให้หลายคนครับได้แต่มองหาโอกาสที่หลุดลอยไปต่อหน้าต่อตา แต่ไม่ต้องห่วงครับวัฏจักรของตลาดคริปโตยังคงหมุนต่อ และความคลั่งไคล้ในเหรียญมีมยังคงไม่จบลงง่ายๆครับ แล้วทำไมผมถึงมั่นใจขนาดนั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อมกันครับ Pump.fun ครับเป็นแพลตฟอร์มเปิดตัวเหรียญมีมบนบล็อกเชน Solana ที่ให้ผู้ใช้ครับสามารถสร้างและเปิดตัวโทเค็นใหม่ได้ ภายในเวลาไม่ถึงนาทีครับ โดยใช้ SOL จำนวนแค่เล็กน้อย และไม่จำเป็นต้องมีทักษะด้านการเขียนโค้ดหรือการพัฒนา smart contract ใดๆ ใครก็สามารถออกเหรียญได้ เก็งกำไร และสร้างเรื่องราวรอบตัวโทเค็นได้ครับ โดยในปีที่แล้วครับ Pump.fun ได้ทำสถิติโดยปริมาณการซื้อขาย พุ่งแตะ 3,000 ล้านดอลลาร์ในเวลาเพียงแค่ 1 เดือนครับ โดยความง่ายในการสร้างเหรียญก็ได้ทำให้แพลตฟอร์มได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหมู่นักลงทุน โดยหวังรวยทางลัดครับจากกระแสเหรียญมีม แต่ความคลั่งไคล้นี้ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูง และอัตราการล้างพอร์ตที่โหดร้ายด้วยครับ โดยดูเผินๆแล้วครับ Pump.fun อาจจะดูเหมือนเป็นแพลตฟอร์มที่มีอุปสรรคต่ำและมีโอกาสที่สูง แต่ในความเป็นจริงครับมันกลับเป็นสนามเด็กเล่นของบอทและวาฬโดยทันทีที่โทเค็นฮอตเปิดตัวครับบอทก็จะรีบเข้าไปดูดสภาพคล่องส่วนใหญ่ และเมื่อผู้ลงทุนรายย่อยกดปุ่มซื้อ เมื่อราคาไปถึงจุดสูงสุด ก็ทำให้พวกเขาต้องซื้อในราคาที่แพง และก็ต้องรับผลกระทบไปเต็มๆครับ
เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เทอร์โบกลายเป็นกระแสฮิตในทันที แต่เพียง 5 นาทีหลังจากการเปิดตัว บอทก็ได้ดูดซับสภาพคล่องไปถึง 70% และกระเป๋าเงิน 10 อันดับแรกก็ครอบครอง supply ไปเกือบครึ่งหนึ่ง ทำให้ผู้ลงทุนรายย่อยรีบเข้ามาซื้อในราคาสูงสุด เพียงพบว่าในตอนท้ายของวัน พวกเขาสูญเสียเงินไปถึง 86% ของการลงทุน และในเดือนมิถุนายน พีชก็ดูเหมือนจะหวาน แต่พอได้กัดก็กลับกลายเป็นกับดัก ราคาถูกปั่นการเทรดปลอมจากผู้ถือรายใหญ่ 20 อันดับแรก โดยหลอกล่อให้ผู้ลงทุนรายย่อยเข้ามา ก่อนที่ทีมโปรเจกต์จะทำการ rug pull และทำให้กระเป๋าเงินของนักลงทุน 95% หายไปในทันที ทำให้ผลไม้ที่หวานนี้กลับกลายเป็นถูกฝังไปก่อนที่จะได้ลิ้มลอง
โดยสิ่งที่แย่ยิ่งกว่าครับคืออายุการใช้งานของโครงการในแพลตฟอร์มนี้สั้นจนไม่น่าเชื่อครับ โดยเหรียญส่วนใหญ่ไม่สามารถเล่าเรื่องราวได้จบ ก่อนที่จะตกลงสู่ศูนย์ภายใน 24 ชั่วโมง โดยการไม่มีขั้นตอนการตรวจสอบที่ชัดเจน แพลตฟอร์มนี้ครับจึงกลายเป็นโรงงานเหรียญฟาสต์ฟู้ดที่ใครก็สามารถปล่อยเหรียญออกมาก็ได้ โดยที่การฉ้อโกง การเทรดหลอกลวง และโครงการที่ไม่มีมูลค่าที่แท้จริง ก็มีอยู่เต็มไปหมดครับ
Doge Pump เป็นแพลตฟอร์มในการสร้างโทเค็นแรกของเครือข่าย Dogecoin โดยใช้โปรโตคอลที่เรียกว่า Cardinal ซึ่งผู้ใช้ไม่ต้องพึ่งพา Ethereum Virtual Machine หรือ EVM ก็สามารถสร้างและแลกเปลี่ยนเหรียญมีมได้โดยตรง กลไกนี้ช่วยลดเกณฑ์และต้นทุนในการออกเหรียญได้อย่างมาก ทำให้ Dogecoin จากที่เป็นเครื่องมือการชำระเงินที่ใช้แค่การให้ทิป พัฒนาพื้นฐานเป็นโครงการมีม และสร้างระบบนิเวศใหม่ ซึ่งเป็นการบ่งชี้ว่า Dogecoin กำลังจะมีความสามารถในการขยายชั้นสินทรัพย์
อย่างที่ทุกคนรู้กันดีครับว่าโปรโตคอลโทเค็นมาตรฐาน ERC20 คือบิดาแห่งการออกเหรียญและเป็นหนึ่งในโปรโตคอล Smart Contract ที่ตั้งมาตรฐานตั้งแต่แรกครับ แต่ทุกคนทราบไหมครับว่าในตอนนี้ทุกๆเชนมี ERC20 เป็นของตัวเองหรือไม่ ERC20 ครับได้สร้างระบบสินทรัพย์บน Ethereum และก็ได้ก่อให้เกิดเวอร์ชันย่อยอย่าง ERC721 NFT และ ERC1155 แบบสินทรัพย์ผสม โดยทางฝั่งของ BNB Chain ก็ไม่ยอมน้อยหน้าครับ และได้ทำ BEP20 Solana โดยที่ SPL Avalanche มี ARC20 Cosmos มี CW20 และใน Bitcoin กับ Dogecoin ก็ได้มีการพัฒนาเกมการสลัก โดยใช้ BRC20 และ DRC20 ซึ่ง Dogecoin ครับก็มีโปรโตคอลการออกเหรียญพื้นฐานของตัวเองที่เรียกว่า Cardinals ซึ่งออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับมีมและสินทรัพย์มีมนั่นเองครับ โปรโตคอล Cardinals คือคู่มือการออกเหรียญบนเครือข่ายของ Dogecoin ครับ โดยมันถูกสร้างขึ้นโดยเฉพาะสำหรับ Dogecoin เพื่อให้สามารถใช้ Dogecoin ที่เดิมใช้แค่การสำหรับให้ทิปและการโอนจ่าย สามารถนำมาใช้ในการจัดการสินทรัพย์ดิจิทัลได้ครับ โดยใช้หน่วยที่เรียกว่า Elon ในการจัดอันดับ ซึ่งหนึ่งในเครือข่าย Dogecoin ครับ1 Dogecoin จะถูกแบ่งออกเป็น 100 ล้าน Elon และ Cardinal ครับจะทำการจัดลำดับแต่ละ Elon ตามลำดับบล็อก ซึ่งเปรียบเสมือนกับการติดป้ายระบุตัวตนให้กับทุกๆเหรียญย่อย ดังนั้นครับทุกๆ Elon จะกลายเป็นสินทรัพย์ที่สามารถติดตามได้ ซึ่งจะเป็นพื้นฐานสำหรับมาตรฐานโทเค็นในอนาคตครับ หลังจากจัดระบบการจัดอันดับของ Elon เสร็จแล้ว Cardinals ครับยังได้ติดตั้งระบบการจารึกให้กับ Dogecoin Chain โดยการนำเสนอฟีเจอร์การจารึก ซึ่งก็คือทุกคนครับสามารถใส่ข้อความ รูปภาพ หรือแม้กระทั่งเสียงหรือว่าวิดีโอลงบน Elon ได้โดยตรงครับทำให้มันกลายเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ซ้ำกับใครบนเชน ซึ่งก็คล้ายกับ NFT แต่เกิดขึ้นบน Dogecoin ครับ และที่สำคัญครับ Cardinals ไม่ได้ทำแค่เรื่องการสะสมเท่านั้นนะครับ แต่มันยังพัฒนาออกมาเป็นมาตรฐานใหม่ที่ชื่อว่า DRC20 ที่จะช่วยให้ผู้คนสามารถสร้างโทเค็นที่สามารถแลกเปลี่ยนได้บน Dogecoin Chain ซึ่งหมายถึงความสามารถในการซื้อขายได้ และมีการเปลี่ยนแปลงราคาแบบเดียวกันกับเหรียญย่อยในระบบนิเวศของ Dogecoin ซึ่งมาตรฐานนี้ครับได้รับแรงบันดาลใจ มาจาก BRC20 ของ Bitcoin แต่ได้มีการปรับปรุงหลาย ๆ จุดครับ โดยไม่เพียงแต่ทำให้การกระจายอำนาจมากขึ้น แต่ยังเพิ่มประสิทธิภาพการทำธุรกรรมอีกด้วย ซึ่งก็ได้ทำให้ Dogecoin Chain ครับเริ่มมีบรรยากาศของโรงงานการออกเหรียญจริง ๆ นั่นเองครับ ซึ่งโปรโตคอล Cardinals ครับมีคุณสมบัติการกระจายอำนาจสูง โดยข้อมูลการจารึกและสินทรัพย์ทั้งหมดครับจะถูกบันทึกลงโดยตรง ผ่านบล็อกเชนหลักของ Dogecoin ซึ่งจะช่วยรับประกันความสามารถในการติดตาม และความถาวรของสินทรัพย์ แม้ว่ากระเป๋าเงินของผู้ใช้จะสูญหายครับ ก็ยังสามารถกู้คืนสินทรัพย์ได้จากการยืนยันบนเชน โดยคุณสมบัติค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมที่ต่ำของเครือข่าย Dogecoin ไม่ว่าจะเป็นการออกเหรียญและการหมุนเวียนตามโปรโตคอล Cardinals แทบไม่มีข้อจำกัดใดๆครับ ซึ่งเหมาะสำหรับการออกเหรียญมีมและการวางแผนสินทรัพย์แบบเบาๆ ที่สำคัญครับ มันยังได้สร้าง layer โปรโตคอลสินทรัพย์ที่สมบูรณ์ให้กับ Dogecoin ซึ่งเดิมทีครับใช้เป็นแบบจำลอง UTXO โดยการเปิดช่องทางการออกเหรียญบน Dogecoin ครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของยุคสินทรัพย์จริงบน Dogecoin ครับ Doge Pump และ Pump.fun ครับต่างก็เป็นแพลตฟอร์มที่มุ่งเน้นในการทำให้การออกเหรียญมีมง่ายขึ้น แต่พวกเขาครับก็มีความเข้าใจแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของบล็อกเชนพื้นฐาน การพึ่งพาเทคโนโลยี และการสร้างระบบนิเวศ โดยที่ Pump.fun ครับใช้บล็อกเชน Solana ซึ่งทำให้ผู้ใช้ครับสามารถสร้างและซื้อขายเหรียญมีมได้ง่ายๆ แต่ต้องพึ่งพาระบบที่ซับซ้อน เช่น Ethereum Virtual Machine หรือ EVM ซึ่งทำให้กระบวนการการออกเหรียญค่อนข้างซับซ้อนและมีต้นทุนที่สูงครับ
บนแพลตฟอร์ม pump.fun ผู้ใช้ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมการสร้างเหรียญและค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรม เมื่อสร้างและซื้อขายเหรียญมีม โดยค่าธรรมเนียมการสร้างเหรียญใหม่อยู่ที่ประมาณ 2 ดอลลาร์ และจะมีการเก็บค่าธรรมเนียม 1% ต่อการทำธุรกรรม นอกจากนี้เมื่อมูลค่าของตลาดเหรียญมีมถึง 69,000 ดอลลาร์ ก็จะมีการสร้างพูลสภาพคล่องบน Raydium แต่ในกระบวนการนี้ pump.fun จะเก็บค่าธรรมเนียม 6 SOL ซึ่งถ้าคำนวณจาก SOL ในราคา 141.6 ดอลลาร์ ก็จะคิดเป็นค่าธรรมเนียมทั้งหมด 849.6 ดอลลาร์
ในทางกลับกันครับ Doge Pump ใช้โปรโตคอลที่เรียกว่า Cardinals ซึ่งทำให้ผู้ใช้สามารถสร้างและซื้อขายเหรียญมีมบนบล็อกเชนของ Dogecoin ได้โดยตรงครับ และไม่ต้องพึ่งพา EVM ซึ่งทำให้กระบวนการการออกเหรียญง่ายยิ่งขึ้น และยังลดต้นทุนอีกด้วยครับ
การสร้างเหรียญมีมบน Doge Pump มีต้นทุนเพียงแค่ค่าธรรมเนียมการติดตั้ง ซึ่งมักจะอยู่ที่ 0.63 ดอช แต่ไม่เกิน 1 ดอช ถ้าคิดจากราคาดอชที่ 0.18 ดอลลาร์ต่อดอช ต้นทุนของการสร้างเหรียญมีมบน Doge Pump ก็จะต่ำกว่า 0.18 ดอลลาร์ และเหรียญที่สร้างบน Doge Pump จะเริ่มด้วยสภาพคล่องเสมือนที่ 3,000 ดอช แต่เมื่อสภาพคล่องถึง 10,000 ดอช ก็จะสามารถทำการซื้อขายในพูลสภาพคล่องได้
เมื่อพูดถึงการซื้อขายเหรียญมีมครับ การใช้งาน pump.fun ก็ถือว่ายุ่งยากพอสมควรครับ ไม่ใช่แค่การคลิกซื้อง่ายๆ แต่มันเกี่ยวข้องกับการย้ายพูลสภาพคล่อง และต้องเข้าใจระบบของ Solana ซึ่งสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับ DeFi ครับ ก็อาจจะเกิดความผิดพลาด และก็อาจจะสูญเสียเงินได้นั่นเองครับ ในขณะที่ Doge Pump ครับค่อนข้างง่ายกว่าเยอะครับ โดยตัวแพลตฟอร์มเองมีทั้งกระเป๋าเงิน หน้าจอซื้อขาย และพูลสภาพคล่องให้พร้อมในหน้าเดียวครับ ซึ่งทำให้ผู้ใช้สามารถสร้างเหรียญ ซื้อเหรียญ และทำการซื้อขายได้ โดยที่ไม่ต้องสลับไปมาครับ หรือกำหนดอะไรให้ยุ่งยาก ซึ่งสำหรับผู้ใช้ครับมันค่อนข้างที่จะสะดวกและประหยัดเวลา และยิ่งไปกว่านั้นครับคือ Doge Pump ทำให้การออกเหรียญเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีหรือไม่ แค่คลิกไม่กี่ครั้งครับ ก็สามารถกลายเป็นผู้สร้างโปรเจกต์มีมได้ และทุกคนครับเริ่มต้นจากจุดเดียวกัน โดยมันเป็นการแข่งขันที่ยุติธรรมที่วัดกันที่ความเร็วและความแม่นยำนั่นเองครับ ในแง่ของระบบนิเวศและรูปแบบการเล่น pump.fun ก็เหมือนกับเครื่องออกเหรียญครับ ที่คุณสามารถสร้างและซื้อขายเหรียญมีมได้อย่างรวดเร็ว แต่มันจะหยุดอยู่แค่การออกเหรียญแล้วก็ขายแล้วจบครับ ไม่มีระบบนิเวศให้มีส่วนร่วมหลังจากนั้น และฟังก์ชันค่อนข้างจำกัดครับ โดยผู้ก่อตั้ง pump.fun เคยกล่าวไว้ว่า เขาได้เข้าควบคุมกลุ่ม TG ของเหรียญ Elrond ซึ่งก็ได้ทำให้ Elrond ครับพุ่งขึ้นไปถึง 250 ล้านดอลลาร์ในช่วงหนึ่ง แต่ในวันเดียวกันครับก็ได้ลดลงเหลือต่ำกว่า 100 ล้านดอลลาร์ครับ โดยในขณะที่ Doge Pump ครับครบครันมากขึ้น ไม่เพียงแค่ทำให้การออกเหรียญง่ายขึ้นนะครับ แต่ยังสามารถใช้ระบบการแกะสลักที่พัฒนาผ่านโปรโตคอล Cardinals เพื่อแกะสลักข้อความ แปะรูปภาพ หรือแม้กระทั่งไฟล์เสียงและวิดีโอ ให้กลายเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลบนบล็อกเชนคล้ายกับ NFT ครับ โดยสรุปแล้วครับมันเบากว่า กระจายศูนย์มากกว่า มีความเป็นมีมมากกว่า และนอกจากนี้ครับยังมีมาตรฐาน DRC20 ที่พัฒนาโดยชุมชน เพื่อสร้างและจัดการกับเหรียญที่สามารถแลกเปลี่ยนทำให้ใช้งาน Dogecoin ได้หลากหลายยิ่งขึ้นครับ และส่งเสริมต่อการเติบโตของระบบนิเวศอย่างหลากหลายอีกด้วยครับ จากเหรียญประธานาธิบดีไปสู่เหรียญสัตว์ เหรียญคนดังจนถึงเหรียญ AI Agent การเปิดตัว pump.fun ครับทำให้หลายคนเริ่มฝันถึงความร่ำรวยจากการออกเหรียญครับ แต่หลังจากการมาเล่นได้ 1 ปี พวกเขากลับพบว่าคนที่ทำกำไรได้จริงๆ มีแค่กลุ่มผู้ที่โชคดี และการเทรดภายใน ส่วนคนทั่วไปครับกลับไม่ได้อะไรเลย ซึ่งตอนนี้ครับ Doge Pump กำลังมาแรง และพร้อมที่จะเปลี่ยนวิธีการเล่นใหม่ทั้งหมดครับ ด้วยกลไกและกฎเกณฑ์ที่ยุติธรรม เพื่อกำหนดระบบการออกเหรียญมีมใหม่ แล้ว Doge Pump มีวิธีการเล่นยังไง แล้วเราจะออกเหรียญมีมใน Doge Pump ได้อย่างไร เราจะพาเข้ามาสู่คู่มือการสอนทีละขั้นอย่างละเอียดกันเลยครับ โดยขั้นตอนที่ 1 ครับคือเปิดเว็บไซต์ทางการของ Doge Pump 2. เชื่อมต่อกระเป๋าเงิน 3. คลิกที่เริ่มต้น 4. อัปโหลดภาพกรอกชื่อโทเค็นและสัญลักษณ์ 5. กรอกจำนวน Doge ที่ต้องการจะซื้อ และ 6 ครับยืนยันการเซ็นกระเป๋าเงิน และเสร็จสิ้นการสร้างครับ ทุกคนสามารถเห็นได้ครับว่าการสร้างเหรียญมีมบน Doge Pump สะดวกมากครับ ขั้นตอนทั้งหมดใช้เวลาเพียงแค่นาทีเดียว และการใช้งานไม่ซับซ้อนครับทำให้เข้าใจได้ง่าย และนอกจากนี้ครับกฎการออกเหรียญของมันไม่มีการขายล่วงหน้า ไม่มีการสำรองสำหรับทีม ทุกเหรียญเริ่มต้นจากศูนย์ ทุกคนเริ่มต้นจากจุดเดียวกันอย่างเท่าเทียมครับ หลังจากสร้างเสร็จแล้วครับ เราก็สามารถจัดสรรโมเดลเศรษฐกิจของโทเค็นสำหรับมีมนี้ได้ครับ โดย Doge Pump มี 2 วิธีในการสร้าง วิธีแรกครับ คือโหมดการซื้อของผู้สร้าง ที่สามารถซื้อโทเค็นล่วงหน้า เพื่อให้แน่ใจว่ามีการถือครอง และวิธีที่ 2 ครับ คือโหมดชุมชนก่อน โดยการให้ชุมชนเข้าร่วมก่อน และผู้สร้างสามารถตัดสินใจได้เองว่าจะสำรองโทเค็นบางส่วนหรือไม่ คุณอยากจะรีบเข้าซื้อหรือจะให้ทุกคนลองก่อน เป็นสิ่งที่คุณตัดสินใจได้เองครับ หลังจากที่โทเค็นขึ้นสู่ระบบแล้ว Doge Pump ครับก็จะมีฟีเจอร์มากขึ้นครับ โดยมันจะใช้มาตรฐาน MEME 20 บนโปรโตคอล Cardinals ในการออกเหรียญ โดยจำนวนโทเค็นแต่ละตัวครับจะถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า โดยที่ทุกคนยังสามารถอัปโหลดไอคอนเล็กๆสำหรับโทเค็นของคุณเอง ติดแท็กและสร้างกลุ่มในโซเชียลมีเดียอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น Telegram Discord และอื่นๆ ด้วยคลิกเดียวครับ เพื่อแชร์ให้คนอื่นรู้จักเหรียญของคุณได้ทันทีครับ นอกจากนี้ครับเมื่อโทเค็นแต่ละตัวเกิดขึ้นใหม่ ระบบครับจะให้สภาพคล่องเสมือน 3,000 Doge โดยอัตโนมัติ ซึ่งเมื่อผู้เล่นครับเริ่มมีการเล่นมากขึ้น สภาพคล่องก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 10,000 Doge และเหรียญครับจะถูกส่งเข้าสู่ Doge Uni Liquidity Pool โดยอัตโนมัติครับ ซึ่งจะเปิดให้มีการซื้อขายอย่างโปร่งใสและยุติธรรม โดยไม่ต้องกังวลอะไรครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ Doge Pump จะช่วยดูแลทุกขั้นตอน ตั้งแต่การสร้างโทเค็นไปจนถึงการขึ้นสู่บล็อกเชนจากที่ไม่มีใครรู้จักจนถึงการเทรดที่ได้รับความนิยมนั่นเองครับ Dogecoin ไม่เพียงแต่เป็นสกุลเงินดิจิตอลครับ แต่ยังเป็นตัวแทนของการยอมรับทางวัฒนธรรมในระดับโลก โดยสมาชิกในชุมชนของมันเรียกตัวเองว่า Shibe ที่มีความเห็นร่วมกัน ความภักดีอย่างสูงต่อแบรนด์ของ Dogecoin ภายใต้การสนับสนุนจากมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกอย่างอีลอน มัสก์ครับ โดยการคาดการณ์ตลาดที่ว่า Dogecoin จะพุ่งสูงยังคงอยู่ในระดับสูงอย่างต่อเนื่องครับ และยังคงเติมพลังขับเคลื่อนทางอารมณ์ให้กับการพัฒนาในระบบนิเวศ และข้อมูลบนบล็อกเชนก็ยังคงร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆครับ
Doge is like has the memes and dogs and it seems like has a sense of humor and doesn't take itself too seriously.
ตามข้อมูลจาก Santiment ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา ตลาดของคริปโตเคอเรนซีโดยภาพรวมยังอยู่ในสภาวะซบเซา แต่ Dogecoin ยังคงแสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นในกิจกรรมบนบล็อกเชน โดยจำนวนที่อยู่ที่ใช้งานเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วถึง 400% ทะลุ 395,000 ที่อยู่ไปแล้ว และการเปิดตัว Doge Pump ก็ได้ดึงดูดความสนใจจากชุมชน ต่อการมีส่วนร่วมบนบล็อกเชนอย่างรวดเร็ว ซึ่งคาดว่าจะช่วยเพิ่มการมีส่วนร่วมของผู้ใช้ และกระตุ้นการเติบโตของกิจกรรมในเครือข่ายให้เพิ่มขึ้นอย่างมาก
Doge Pump ได้เริ่มเปิดการทดสอบภายในแล้วครับ โดยผู้ใช้สามารถเข้าร่วมมินล่วงหน้า และเชิญผู้เล่นคนอื่นเข้าร่วมในระบบนิเวศ โดยแพลตฟอร์มครับจะใช้ระบบเชิญแบบกระจายศูนย์อย่างสมบูรณ์ โดยแต่ละผู้ใช้ครับจะได้ลิงก์เชิญที่ไม่ซ้ำกัน โดยเมื่อผู้ถูกเชิญทำการซื้อขาย ทุกค่าธรรมเนียมที่เกิดขึ้นจากการทำธุรกรรม จะทำให้ผู้เชิญครับได้รับเงินคืน 20% โดยอัตโนมัติ ซึ่งเพื่อกระตุ้นให้ชุมชนพัฒนาไปด้วยกัน และรับประกันความโปร่งใสและความยุติธรรม และนอกจากนี้ครับ Doge Pump ยังได้ทำการรวมเข้ากับ Doge Uniswap แล้ว โดยผู้ใช้ครับสามารถทำการแลกเปลี่ยนโทเค็นได้อย่างรวดเร็ว ภายใน Doge Pump และนอกจากนี้ครับยังมีแผนที่จะเปิดตัว Doge Uni Telegram Wallet สำหรับมือถือที่เข้าร่วมกับ Telegram เพื่อยกระดับประสบการณ์และความสะดวกสบายในการใช้งานอีกด้วยครับ ต้องพูดตรงๆครับว่า Doge Pump ไม่ใช่แค่การออกเหรียญมีมธรรมดาอีกต่อไปครับ การมาของมันได้เติมพลังใหม่ให้กับระบบนิเวศของ Dogecoin และได้ผลักดัน Dogecoin จากเครื่องมือการชำระเงินเพียงอย่างเดียว ให้ค่อยๆพัฒนาครับไปสู่แพลตฟอร์มที่หลากหลาย รวมถึงการออกสินทรัพย์ การซื้อขาย การมีส่วนร่วม และด้วยการช่วยเหลือของ Doge Pump ครับ Dogecoin ไม่เพียงแต่มีประโยชน์มากขึ้นเท่านั้นครับ แต่ยังมีความโดดเด่นในตลาดที่มีการแข่งขันสูงอีกด้วย และสิ่งที่สำคัญครับก็คือ การพัฒนาของ Doge Pump ยังได้ช่วยกระตุ้นการมีส่วนร่วมของชุมชนอย่างเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้เก่า นักขุด หรือผู้เล่นมือใหม่ ทุกคนสามารถสร้างและแลกเปลี่ยนเหรียญมีมได้ง่ายๆ บนแพลตฟอร์มนี้ครับ ซึ่งไม่เพียงแค่เก็บ Doge แล้วรอให้ราคาขึ้น แต่ยังมีวิธีในการเข้าร่วมการจัดการสินทรัพย์มากขึ้น ไม่เพียงแต่เพิ่มช่องทางการลงทุน แต่ยังทำให้ระบบนิเวศของ Dogecoin มีชีวิตชีวาขึ้นมาจริงๆ นั่นเองครับ เอาล่ะครับและนี่คือเนื้อหาของ EP นี้ หากคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า อย่าลืมกดแชร์และกดติดตาม เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิก และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ และมาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเราไปพร้อมกัน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ